สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลัก10หลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่ หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับหลังจากที่เราดูสูตรเลือกคู่คี่หลัก10หลักหน่วยล่างไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เอาสูตรเลือกคู่คี่ เลขบนนะครับเอามาฝากกันให้พิจารณากันในงวดวันที่30ธันวาคมที่จะถึงนะครับ เผื่อว่า ถูกใจตรงใจท่านใดนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ ส่วนอนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสูตรหลัก10บนก่อนนะครับเลือกคู่คี่หลัก10บนก่อน สถิติของสูตรก็จะมีผิด1งวดนะครับเข้ามา3งวดแล้วก็มาผิดนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก261 3ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันเดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะครับ เรามาดูนะครับงวดแรกนะครับ5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0เลข0เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกงวดนี้261นะครับหลัก10คือเลข6เป็นเลขคู่นะครับงวดต่อมานะครับ1บวก0บวก0ได้1นะครับ เลข1เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก1 5โทษที750นะครับ750หลัก10คือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ4บวก1เป็น5 5บวก6เป็น11นะครับได้เลข1เลข1เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก475หลัก10คือเลข7นะครับเลข7เป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ1บวก4นะครับได้5 5บวก5เป็น10นะครับได้เลข0ผลรางวัลที่ออก935นะครับหลัก10คือเลข3นะครับเป็นเลขคี่แต่สูตรคำนวณได้เลข0นะครับเป็นเลขคู่ผิดนะครับงวดนี้ เอามาดูต่องวดต่อมานะครับ7บวก3เป็น10 10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7เลข7เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก171นะครับ หลัก10คือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ7บวก3บวก7นะครับเหมือนเดิมนะครับได้เลข7นะครับ ผลรางวัลที่ออก372นะครับหลัก10บนนะครับงวดนี้คือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ8บวก2เป็น10 10บวก9เป็น19นะครับได้เลข9เลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกงวดนี้037นะครับหลัก10คือเลข3นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ4บวก7เป็น11 11บวก5เป็น16นะครับได้เลข6เลข6เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก7 6 1นะครับหลัก10คือเลข6นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ3บวก8เป็น11นะครับ11บวก4เป็น15ได้เลข5นะครับ เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก258หลัก10คือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ4 7บวก4ก็เป็น11 11บวก8เป็น19นะครับ ได้เลข9เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ235นะครับของงวดที่ผ่านมา235หลัก10คือเลข3นะครับเลข3เป็นเลขคี่ อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ เข้ามา3งวดแล้วก็มาผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามา1 2 3 4 5 6นะครับ6งวด ของงวดนี้นะครับของงวดนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะได้เลขคู่หรือเลขคี่นะครับ3บวก4เป็น7นะครับ7บวก7เป็น14นะครับได้เลข4นะครับเป็นเลขคู่นะครับ เรามาลุ้นนะครับว่า หลัก10บนนะครับงวดนี้ จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับจะเป็นไปตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับพิจารณาดูชอบถูกใจตรงใจจะนำไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าดูแล้ว คิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับก็ผ่านนะครับหรือ ว่าจะเอาไปเป็น ตัวเน้นนะครับตัวเด่นนะครับคู่ที่เป็นเลขคู่ตัวที่เป็นเลขคู่เราก็เป็นตัวเด่นตัวเน้นไปนะครับส่วนเลขคี่ถ้าเราชอบเราก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียง หลักสถิตินะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ อนาคตอาจจะหลุดหรืออาจจะเข้าก็ไม่มีใครทราบนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะตัวแรกก็คือหลักหมื่นนะครับ แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้าย ครั้งที่1นะครับเป็นสูตร เลือกคู่คี่นะครับหลัก10บนนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยบนนะครับ สถิติของสูตรก็จะมีผิด1งวดนะครับงวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ จากงวดที่ออก517นะครับ งวดแรกนะครับ1บวก4เป็น5 5บวก4ได้9นะครับเป็นเลขคี่นะครับเลข9ผลรางวัลที่ออก517นะครับ หลักหน่วยนะครับทีนี้หลักหน่วยบนคือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ3บวก5เป็น8นะครับ8บวก1ได้9เลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก725หลักหน่วยบนนะครับคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมา6บวก2เป็น8 8บวก3เป็น11นะครับได้เลข1นะครับ ผลรางวัลที่ออก261หลักหน่วยบนนะครับคือเลข1นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ0บวก0บวก0นะครับ ได้เลข0เป็นเลขคู่นะครับเลข0ผลรางวัลที่ออก750นะครับหลักหน่วยบนนะครับ คือเลข0นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ6บวก1เป็น7นะครับ7บวก6เป็น13ได้เลข3นะครับเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก475นะครับหลักหน่วยบนคือเลข5นะครับ เลข5เป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ4บวก4เป็น8นะครับ8บวก5เป็น13ได้เลข3นะครับเลข3เป็นเลขคี่ ผลรางวัลที่ออก935นะครับเลข5หลักหน่วยบนนะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ0บวก3บวก7เป็น10นะครับได้เลข0ผลรางวัลที่ออก171นะครับงวดนี้หลักหน่วยบนคือเลข1เป็นเลขคี่นะครับ แต่ผลที่เราคำนวณได้เลข0นะครับเป็นเลขคู่ผิดนะครับงวดนี้ผิด งวดต่อมานะครับ8บวก3เป็น11 11บวก7เป็น18นะครับได้เลข8เลข8เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก372นะครับหลักหน่วยบนนะครับคือเลข2เป็นเลขคู่ งวดต่อมาครับ6บวก2เป็น8 8บวก9เป็น17นะครับได้เลข7เลข7เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก037นะครับ เลข7นะครับหลักหน่วยบนเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ5บวก7เป็น12นะครับ12บวก5เป็น17ได้เลข7เลข7เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก761นะครับ761หลักหน่วยบนนะครับคือเลข1นะครับเลข1เป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ2บวก8เป็น10 10บวก4เป็น14นะครับได้เลข4เลข4เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก258นะครับหลักหน่วยบนเลข8นะครับเป็นเลขคู่ ของงวดที่ผ่านมานะครับ7บวก4เป็น11 11บวก8เป็น19นะครับได้เลข9เลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก2 3 5หลักหน่วยนะครับคือเลข5เป็นเลขคี่ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ9บวก4เป็น13 13บวก7เป็น20นะครับได้เลข0เรามารอลุ้นนะครับว่าตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ จะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับหรือจะเป็นเลขคี่นะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับในงวดวันที่30นะครับ ธันวาคม64นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรนะครับทั้งหลัก10หลักหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเพราะว่าผมหยุดคิดสูตรเลือกคู่คี่ไประยะหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยลงนะครับแต่ว่า มันก็ผิดไปแต่งวดนี้ลองเอากลับมาคิดดูมา อีกทีหนึ่งนะครับเผื่อว่ามันมานะครับเป็นสูตรใหม่นะครับไม่ใช่สูตรเก่าเป็นสูตรใหม่คิดขึ้นมาใหม่นะครับสถิติของสูตรก็เข้ามา1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็ผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามา1 2 3 4 5นะครับ5งวด ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันตัวแรกก็จะเป็นหลักพันนะครับ หลักพันบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็10ท้ายครั้งที่1เหมือนกันกับสูตร เลือกคู่คี่หลัก10บนนะครับเมื่อกี้ เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนตัวหน้านะครับเปลี่ยนตัวหน้าตัว อันนี้เป็นหลักพันนะครับหลัก10เป็นหลักหมื่นนะครับนี่เป็นหลักพัน มีเวลาก็ลองคิดคำนวณดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นตัวเลือกไปแล้วกันนะครับถ้าคิดว่า น่าสนใจก็ลองไปพิจารณาดูแต่ถ้าคิดว่าไม่น่าใช่นะครับ ก็เอาตามที่เราชอบนะครับเอาตามที่เราชอบเพราะว่าสูตร เลือกคู่คี่ก็ 50-50 นะครับเพราะว่าเลขคู่กับเลขคี่ก็มีอย่างละ5ตัวนะครับครึ่งๆนะครับ ถ้า คิดว่า มัน จะเป็นไปตามสูตรก็เอาไปเป็นตัวเน้นก็แล้วกันนะครับตัวเด่นแล้วกัน นะครับแต่ถ้า เราชอบเลขคี่เราก็เอาตามที่เราชอบนะครับเพราะว่า ก็ไม่มีใครทราบเนาะว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมเองก็ไม่ทราบก็คิดค้นมาเอามาตามสูตรตามหลักสถิติมาให้ดูให้พิจารณานะครับ ส่วนผลรางวัลจะออกจริงอันนี้ไม่มีใครทราบนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่ ที่ท่านผู้ชมเองนะครับ ว่าจะตัดสินใจยังไงนะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามไว้นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะไลฟ์สดนะครับ สรุปล่างนะครับ เดี๋ยว คิดว่าน่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ จะสรุปล่างให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับผมสำหรับ ชุดสรุปประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคมที่จะถึงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านครับ สวัสดีครับ